สวัสดียามเช้าครับ สวัสดี เพื่อนชาว YouTube ทุกท่านครับ นี่ครับ เรายังอยู่กับหรั่งเกรดเดอร์ อีกคลิปครับนี่ วันนี้เราก็มาขับเจ้า 320 V2 เหมือนเดิม เดี๋ยว เช็คก่อนครับ รู้สึกว่าไม่ค่อยมีคน เช็คให้เลย เราก็เตรียมน้ำมันเครื่อง เตรียมน้ำ เบื้องต้น น้ำมันเครื่อง ไม่ค่อยมีคนเช็คให้เลย พอถึงมือเราก็ เช็คให้หน่อย เดี๋ยวเขาจะไม่ได้อยู่กับเรา <laughs> อึ๊บ เอา เปิดฝากระโปรงก่อนครับ ปึ๊บโอ้เครื่องทำไมดำปี เครื่องดำปีเลย แล้วก็เดินก็เตรียมน้ำเตรียมมันเครื่องมาครับ รถเก่าอย่างนี้ต้องขาดแน่นอนน้ำมันเครื่องขาดแน่นอน จริงๆครับ น้ำขาดครับ เอาเติมหน่อย โอ้ขาดเยอะเลยนี่ โอ้น้ำขาดประมาณ3 ลิตร มันเครื่องขาดไหม ดูหน่อยสิ จู ดูน้ำมันเครื่องครับนี่ มันเครื่องจะมาอยู่ตรง ไหนตรงตัวเฮดครับ เพื่อนๆเห็นไหมตัวเฮด ขาดโอ้ ขาดเยอะอยู่นี่ ดีนะที่เราเตรียมมา ขับได้ไง เปิดไงอ่ะ นี่เตรียมกรวยมาด้วย เติม เข้าไปเลยครับ กะว่าขาดประมาณ 2 ลิตรกว่าๆนั่นแหละ เติมเข้าไปเลย แกลลอนนี้ก็ประมาณ 5 ลิตร เติมไปสักครึ่งแกลลอนก่อน แล้วค่อยเช็คดูอีกทีครับ ครึ่งแกลลอนแล้ว เอาแย่ดูสิ เป็นยังไง โอ้ <laughs> ยังไม่พออีกครับ เอาหมดนี่ละมั้ง 5 ลิตรเลยนะนี่ โอ้ ไม่ค่อยมีคนเช็คครับ มาถึงก็ ตึมไปเลย มาถึงมือเราก็ เอาแล้วแต่เขา อยากพูดเยอะหรอก หาผ้าเช็ดก่อนครับ ต้องเช็ดก่อนเพื่อความชัวร์ เดี๋ยวจะเกิน เช็ดก่อนเพื่อความชัวร์ เอ้าผ้าก็ไม่มี ในรถมีไหม ในรถก็ไม่มีผ้าอีก รถยนต์เราก็มีหรือเปล่า เอานี่เช็ดมาแล้วครับ ตัว H นี่คือ อย่าให้เกิน ตัว H เอา ดูใหม่สิ เป็นจังได อู้ พอดีครับนี่พอดีตัว H เลย ขาดเยอะนะนี่ เกือบหมดกระหลอนแล้ว ล่วงหน้า เติมล่วงหน้าไปเลยครับ ถ้าขับวันนี้ทั้งวันก็น่าจะ ไอ้ที่เติมล่วงหน้าน่าจะหมด <laughs> เอาโอเค เบื้องต้นน้ำมันเครื่อง แล้วก็ไฮดรอลิก เรียบร้อย โอ้ยคนขับรถถ้า เบื้องต้นแค่นี้ ทำไม่ได้ก็ไม่ต้องขับแล้วครับ ถ้าเบื้องต้นแค่นี้ทำไม่ได้ก็ไม่ต้องขับแล้ว ดูแลรถเขาไม่ดีก็ยังว่านะครับ ใครจะจ้าง ถ้าผมเป็นเถ้าแก่ผมก็ไม่จ้างครับ เอา เช็คน้ำน้ำมันเครื่องเสร็จแล้วครับ ต่อไป ก็จะเป็น เช็คไฮดรอลิก ไฮดรอลิก ท่านี้เช็คไม่ได้ครับท่านี้ต้อง แคทต้องอีกท่าหนึ่ง310 V2 เวอร์ชัน2นี่ครับ อึ๊บ อ๋อ แคทก็จะเช็คท่านี้ครับแคท ถ้าเป็นแคทเราก็จะตั้งฉากอย่างนี้ เช็คไฮดรอลิก แล้วก็จะตั้งฉากแบบนี้ครับ โอ้ย้อนแสงเนาะ เอาตั้งฉากแล้วเราก็เอามาเปิดดูครับ ดูหลอด น้ำมัน หลอดน้ำมันก็จะอยู่ฝั่งขวา ทางปั๊มไฮดรอลิก นานเห็นไหม ไม่มีเลยครับนี่นะ ไม่มีเลย ไม่ขึ้นหลอดเลยครับ ก็ยังว่าแหละ ถ้าไม่มีคนดูแลรักษาไม่เช็คก็ มาถึงขึ้นสตาร์ทขึ้นสตาร์ทไม่เหลือครับพังปั๊มทำมา ดีขนาดไหนก็ พังอีกก็ทำอีก อ๋อไปหาไฮดรอลิกมาเติมครับ นี่แหละ เอาหลังจากเดอร์ก็จะไปหาไฮดรอลิกมาเติมก่อนครับ ไม่ขึ้นหลอดเลยครับนี่ได้ไฮดรอลิกมาแล้ว ดูสิว่าหนึ่งถังจะขึ้นไหมครับ นี่ อ๋อขึ้นยัง อ๋อขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้วนี่ครับ ขึ้นแล้วครับ ถังหนึ่งจะพอไหม เอาดูสิจะพอไหมครับ ถังจะพอไหม เติมไปเลยถังหนึ่งไปเลย เกินก็ไม่เป็นไรครับ อุ้ยเศษอะไรเนี่ย หมดละ ดูสิ จะพอไหม เออพอดีครับนี่ ครึ่งหลอดพอดีเลย ที่จริงเปิดเติมตรงนี้ก็ได้ครับ แต่ตรงนี้มันเล็ก เราเอาตรงนี้แหละ ใหญ่ดี ง่ายดีครับ นี่ ต่อให้เราซ่อมบำรุงดีแค่ไหน ถ้ารถเก่าถ้าเราดูแลรักษาก็ใช้ได้นานได้ทนครับ ถ้าไม่มีคนดูแลรักษาก็ ซ่อมมา แล้วก็ไม่ดูแลรักษาก็ ซ่อมไปเถอะครับ ซ่อมไปเถอะ ถ้าไม่เช็คแบบนี้ แค่เบื้องต้นแค่นี้ครับ ถ้าคนเราถ้าทำอาชีพนี้ เบื้องต้นแค่นี้ทำไม่ได้ก็อย่างว่าแหละครับ เปลี่ยนอาชีพไปเลย <laughs> เปลี่ยนอาชีพไปเลยครับ นี่เห็นไหมพอมาถึงมือเรา เราเช็คดูแล้ว โอ้ทุกอย่างครับ น้ำก็ขาด น้ำมันเครื่องก็ขาด ไฮดรอลิกก็ขาด เอาเช็คให้แล้วครับ ต่อไปก็ ถ้าเราไม่ขับไม่รู้ใครจะเช็คหรือเปล่า เรียบร้อย เอาขันน็อตจบ คลิปนี้หรั่งเกรดเดอร์ก็ ขอจบเพียงแค่นี้ครับ ฝากเพื่อนๆที่ทำอาชีพนี้ด้วยครับ <laughs> ต่อให้ไม่ใช่รถเราก็ ช่วยกันดูแลรักษาหน่อย ต่อให้ไม่ใช่รถเราก็ช่างครับ เพราะว่าเราอยู่ในอาชีพนี้ เส้นทางนี้ เอาเดี๋ยว FC เพื่อนๆจะเบื่อว่าหรั่งเกรดเดอร์ขี้บ่นเอาฝากกดไลค์กดติดตามครับไว้เจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ